เริ่ม
นี่สายชาร์จแบต
มา
แบงค์ปลอม
ว้าวเป็นจริง เนี่ยเห็นไหมว้าวปืนปืนปืน
โอ้ยดารันของขวัญอะไรเนี่ยเบลเลอร์เลย
เป็ด
No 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 no
เอ อ โห มาม่า อืดแล้วมั้งเนี่ย
no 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 no
กินมาม่าก่อนนะ
เออกินมาม่าเปล่าเดี๋ยว
no no
ว้าวที่ต้องเข้าให้ใช่ปะ
ใช่แล้ว
ไหนอะไรอ่ะ
ตั้งค่าให้นารัน
โอ้โห
from August
แล้วเดี๋ยวไปติดกันเลย
มันก็ให้ดารัน
โอเค
โอเค
เริ่ม
นี่สายชาร์จแบต
มา
มา
จ้าชิดกะว่าที่หนูอยากจะ
หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่แบ่งกาโมเป็นล้านเลยอย่างที่เจ๊เจ๊บอกไว้ เพราะเทแล้ว
เออ
เว้
ว้าว
ย เฮ้
ปืนปืนโบราณปืนโบราณ
ย เฮ้ยแบงค์จริงนะเนี่ยไม่ใช่แบงค์ปลอม
ว้าวเป็นจริงเนี่ยเห็นไหมว้าวปืนปืนปืน
เฮ้ย
ปืน จะไปซื้อจากที่ไหนอ่ะ
โอ้ย
ไปเหมาร้านเขามา
อันนี้ โห
จะไปยิงกับใครวะเนี่ย
นี่คือนี่ไปซื้อมาจากไหนของ
อ้าวไหนมี
ก็
เก่าใช่ปะ
แบงค์พัน
ไปกดไง
เดี๋ยวมีแบงค์พันจริงบ้างมาค้นก่อน
เช็คก่อน นี่
ค้นดีๆนะเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวปนแบงค์จริงแบงค์ปลอม
แบงค์ปลอมเอาเก็บก่อนเดี๋ยวปนเลยหมดเลย
เดี๋ยวจำไม่ได้ว่าจะซื้ออะไรมาบ้าง
อันนี้อะไรขอเปิดก่อนนะตรงนี้ เปิดก่อน พร้อมยัง
อ้าว
นี่
เดี๋ยว
ข้ามขั้นเลยเหรอ
มีลูกเด้ง
แล้วมาม่าเดี๋ยวอืดเปล่า
กินไม่ไหวหรอก
แกะเลยนะ
ได้
โอ้โหลูกเด้งทำไมเยอะเงี้ยลูกเด้งเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวไปเหมาร้านเขา พร้อมยัง
คือตอนเด็กๆมินนี่ชอบลูกเด้งมาก จำได้ว่าต้องไปซื้อสิบบาทแบบสะสมทีเป็นโหลแล้ว
ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกสองอันแล้ว เงี้ยม เวอเออเออ
นี่วันว่าไอ
你有几分我爱你有几分มันน่าจะมี
โหอันตราย
เดี๋ยวล้างลูกเลย
มันน่าจะมีที่แกะอยู่นะแกะไม่ได้
เจเจ
นาราอย่าเพิ่งข้ามขั้นดินับเงินก่อน
โอ้น้ำเรื่องก่อน นี่โซนแป้งปลอม
ฝั่งนี้มา
เป็นล้านเลยจิเจ๊
เจเจบอกแล้วว่าเจเจให้เงินอะเป็นล้าน
อะไร อืมโหดารารวยเลยฮะวันเนี้ย
บ้านหนูให้เอาไหม
รวยเลย
เอาเลย
อืม
มีแบงค์ร้อยน่าจะประมาณพันหนึ่ง
โอ้โห
เจซื้อแบงค์กาโมจากไหนอะ เจซื้ออันนี้จากไหนอะอยากรู้
ไม่บอก
ช่วยนับช่วยนับ เดี๋ยวไปเล่นเกมเศรษฐีต่อเนี่ยแบงค์ปลอม
<laughs> เหมือนแบงค์จริงเลยนะคะที่เห็นแต่ตัวเลข มินนี่บอกน้องแล้วว่าให้เป็นล้าน
เออ
มาจากญี่ปุ่นด้วย
โอ้โห
กล่องสองการ์ดบอล
เออ
กล่องสาม
กล่องสามเปิดกล่องสามเลยแล้ว
กล่องสามคือ
โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้เมมเต็มไปลบแล้ว วูไพ่ใหม่โลตัสชิก สตินเดอร์ใคร อืมซื้อว่าซื้อว่า เบนเซบานีอ่านไม่เป็นอดัมส์ ใครอ่ะ อ่านคนนี้ก่อน อาลีนะครับอาลีอาลีทีม ทีม ทีม ทีมทีมอันดับสองของโลกเลยนะ อืมอันนี้ ฮาร์ลสเตเติร์ด มาเช็คกัน ใครไหน โอเคนะครับเสร็จไปที่เรียบร้อยเป็ดออกมาเต้นให้ทุกคนดู ออกร้องเพลงหนึ่งก่อน
แบตหมด
แป๊บหนึ่งลืมก่อน ฮัลโหล
แน่นอนบิวค่ะ <laughs> บิวค่ะ
อย่าแกล้งเป็ดเดี๋ยวเป็ดหายใจไม่ออก Thank you Thank you Thank you Hello Thank you Thank you ขอบคุณ Hello มังซู โอเค Hello Hello Thank you Thank you
สวัสดี
Namaste Namaste โอเค
บ๊ายบาย
โอเค เขาพูดแต่ภาษาได้เป็น
นารันอ้วน
นารันอ้วน
<laughs>
โย มินนี่ผิวดำ
น้อย
โอเค ไปร้องเพลงต่อ
โอ้ยทรมานเป็ด
อันแรกจะเป็นของใคร ปารีส ใครอะ แม็กคอมิเน่ โห นักสะสมไพ่ต้อง คนนี้อะเดี๋ยวฮูไม่เอา
ลิเวอร์พูลไม่เอา
เดี๋ยวโยน เอ็มโบโลครับทุกคน นี่คือ บูเซลา อันนี้ทีมนะครับไม่เกี่ยวเลย อันนี้ใครอ่ะมอดิกอ๋อ เนมาเนมาเนมาแป๊บนึงนะ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
เนมาอยู่นี่
Where is Neymar
เนมา
ให้เออแบบว่าแต้มเท่ากันไหมอะ
เยอะกว่า
ไหน Neymar Neymar Where is Neymar เออแต่ว่า
นี่
defense อันนี้เยอะกว่า
อืมใช่โอเคทุกคนไพ่แรกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ฟรีแอปคาร์ด มีมีกล่องขยะอันไหนอ่ะ
กล่องขยะนี่
ขอ
นี่กล่องของขวัญนี่
ตัง where's money แล้วตังจริงอ่ะมี
Free up card
ตังจริง
อยู่ในนั้นแหละ
แล้วตังปลอม
อยู่ในนั้น
เอ้า
ไม่ไม่รัดยางอยู่ เออ
<laughs> ตัง
มา
ของขวัญอยู่ในกล่องนั้น แกะกล่องไงนี่แกะกล่องพันล้านนะ เอ้ยพิมรี่พายสู้ไม่ได้นะ เออ
อื้อหือทุกคน
แกะกล่องเลยนะนี่แกะกล่อง
มา นี่เนี่ยค่ะ ฮัดเซานานา โวเมอร์นะครับโวเมอร์ อาเซนโช โซโลมอน ใคร คาร์ลอสเตอร์แมนี่ อันนี้เบนเซม่า อันนี้ อ๋อบาเนส
น่าอยากได้ใครเดี๋ยวนั้นเด้อ
ไม่เอาโรนัลโดก็ได้เอาบูโน่หรือคาวานี่ เอาตัวเก่งๆทุกตัวที่อยู่ใน คนนี้อัสชัมปรุนอันนี้อาเจอร์ ดาโล
ลง YouTube
เนวกรีนวูดอีกตัวหนึ่ง กรีนวูดอันนี้แปดสิบเจ็ดอันนี้ เจ็ดสิบสอง โอเคครับ อันนี้โรเลนต้า อันนี้ ลาโพน จะเข้าหรือลุงต่อมาเห็นคลิปนี้คง ที่ไม่ยอมอ่าน
ทำไม
คือน้องไม่อ่าน
ทำไม
ทีมที่อยู่ลิเวอร์พูล
ทำไมอันนี้มีแต่ลิเวอร์พูลเหรอ
มีแค่ตัว
มันคือปีสองพันสิบเก้า
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่สองพันยี่สิบสองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันสิบเก้าเหรอ
สองพันยี่สิบ
ไม่หนูเหมือนหนูมีไพ่แบบนี้
two thousand twenty twenty one
มาดูกันนะจ๊ะ ไพ่สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด จะได้โรนัลโด บรูโน่ เฟอร์นันเดส คาวานี่ พอปักบาไหม เป็นแบบนี้นะ นี่
ไปไหน
เรา สะสมแต้มบ่อย บิวค่ะ
อย่าแกล้งเป็ดเดี๋ยวเป็ดหายใจไม่ออก Thank you Thank you Thank you Hello Thank you Thank you ขอบคุณ Hello บังซู โอเค Hello Hello Thank you Thank you
สวัสดี
Namaste Namaste โอเค
บายบาย
โอเค เขาพูดแต่ภาษาได้เป็น
นารันอ้วน
นารันอ้วน
โย มินนี่ผิวดำ
น้อย
โอเค ไปร้องเพลงต่อ
โอ้ยทรมานเป็ด